ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะคะเขาประกาศหาเหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาทที่อยู่ในพุทธศักราช 2505 ด้วยนะคะ ถ้าใครมีเนี่ยไปติดต่อเขาได้ร้านปาหนันจิวเวลรี่เนี่ยอยู่ที่ระยองเขารับซื้อเหรียญเป็นแสนเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคุณป้าท่านหนึ่งมีเหรียญแบบนี้เอามาขาย คือป้าเนี่ยเจอเหรียญในตู้กับข้าวกะว่าจะทิ้งอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้ก็ใช้ไม่ได้ไงแต่ได้ยินว่าปาหนันจิวเวลรี่เขาประกาศว่าเขาจะซื้อป้าก็เลยไปขายได้แสนกว่าบาทนะ
โอ้โห
นี่คือคุณป้าคนแรก หลังจากนี้ก็มีพี่ผู้ชายคนนึงไปขาย ล่าสุดเมื่อวานรับซื้อเหรียญที่2แล้วก็คือเป็นพี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ ได้ไป 140,000 บาท
140,000
ทำไงดีอะ
อยากได้
เราเก็บแต่เหรียญฮ่องกงเลยที่ไปเที่ยวมาไม่มีเหรียญ1 บาท 2505 <laughs> โอ้
นี่เราผู้ชายคนนี้เขาเล่าว่าไงเขาบอกว่ายังขนลุกไม่หายเหรียญนี้อยู่ในตู้กับข้าวเก่าๆที่ทิ้งอยู่
จ้ะ
นะคะอยู่ดีเหมือนมีอะไรดลใจเรามาค้นเหรียญที่กองทิ้งอยู่เนี่ยเจอเลย1เหรียญ
โอ
แล้วก็ได้เงินไปนะคะคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่1บาทพศเหรียญ1บาทพศ2505นะคะคือไม่ใช่ว่าจะได้ทุกเหรียญ
้ จ้ะ
ครับ
เหรียญนั้นเนี่ยจะต้องมีตัวอักษรยอยักษ์ที่ตรงกับปลายยอดเจดีย์เข้าใจไหมคะ
ครับ
อ๋อต้องอย่างนี้ด้วย
ใช่คือเขาเรียกว่าเป็นเหรียญตัวอย่างเนี่ยยอยักษ์จะต้องตรงกับปลายเจดีย์คือด้านซ้ายเนี่ยไม่ตรง
อืม จ้ะ ค่ะ
ด้านขวานี่คือตรงคือเขาจะเอาเหรียญแบบนี้คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าที่รับซื้อเพราะว่าต้องการเอาไปขายต่อไม่ใช่แค่นักสะสมประเทศไทยที่เล่นกันนะคะแต่ว่าเขาเป็นแบบนักสะสมทั่วโลกที่จะเล่นแบบนี้แล้วประมูลกันหลักแสนบางที่ก็หลักล้านเลยทีเดียว
เอาที่ตรงนะ งั้นแสดงว่าเขาเอาไปขายต่อได้มากกว่าเป็นหลักแสนเนี้ยเนาะแสนแสนสี่แสนห้าอย่างเงี้ย่
ใช่ ใช
เดี๋ยวก่อนได้ <coughs> ถ้าเราไปให้เขาเราได้เท่าไหร่นะครับ
ใช่บางที่เป็นล้านเลย
แสนแสนกว่า
แสน
โอ้
ใช่เป็นแสนเลยนะคะ
โห นี่ต้องเริ่มไปขุดคุยแล้ว แล้วมีเหรียญเยอะมากในบ้านเนี่ยแล้วบางทีเราไม่เคยดูเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้
อันนี้เป็นเหรียญปี 2505 นะคะ
ก็ตอนปีเกิดของอ้นพอดีเลย
ก็ใครมีก็ลองไปดู
ปีเกิดอ้นอะไรปีเกิดสามีคุณ <laughs> ไม่ใช่อ้นราคาเนอะ
<laughs> โอ้ อ่ะ
จริงเหรอพี่เอเกิด
พี่เอเกิด06
โอ้ก็ใกล้เคียง
เฮ้ยไม่ใช่พี่เอเกิดใช่06ใช่ไหม
ครับ
เอ้า
พูดสิ
อ้นคะ
ใช่เขาเกิด06
อ้นสามีตัวเองนะคะ
06เหรอ
06 2506
อาณาบุญนาคเหรอฮะ
ใช่ก็ปีเดียวกับพี่ซูโม่กิ๊กหนีไง
นั่นไงลุงต้องมีเหรียญอยู่ในบ้านบ้างแหละ
แต่ลุงมาคบดิฉันก็ไม่ได้เอาเหรียญมาไงคุณเขาก็มีแต่แบงค์มาไม่ได้มีเหรียญในกระเป๋า
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่